สวัสดีค่ะ พบกับช่องรุ่งทิพย์ ชาแนล เช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะรุ่งทิพย์ก็เอา บรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือ ขุดหลุมปลานะคะ อันนี้หลานเขยเนาะ พ่อนัดก็กำลัง เอาโคลนนะคะ โคลนหรือต้มบานเท่านี่ละจ้ะไปมุดจากน้ำห้วยมาเด้อจ้ะเด้อมาท่าหลุม เพื่อที่จะให้หลุมมืนนะคะ เวลาปลาเพิ่นบื้นเนาะเพิ่นได้กินเพิ่นได้กินหอมของโคลนไหมพี่น้องเพิ่นก็สิลงหลุมนะจ๊ะนะจ๊ะเออ อ่าเหมือนที่รุ่งทิพย์เอาให้ให้ให้เบิ่งนั่นแหละว่าปลาลงหลุมเป็นจังใดนะคะ เออนานี่ก็สิแบบว่าเฮาก็สิขุดหลุมปลานะคะ เพราะว่า ลมวอยๆหน้าหนาวมาแล้วเนาะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ลมวอยๆปลากะบื้นจ้า ไปเบิ่งปลาโต่งดีกว่ามั้งปลาลงโต่งไหมเนี่ย อันนี้คือโต่งนะคะโต่งนี่คือว่าห้าแพร่ขะแยงมานะคะ ถ้าเป็นตอนตอนสิใหญ่กว่าโต่งตอนนี่ก็สิเป็นแบบปลา อ่าเป็นไม้ไผ่นะคะ ตอนสิเป็นไม้ไผ่เนาะอันนี้คือว่าเพิ่นก็สิขุดขุดขุดหลุมไว้แบบว่านี่นะจ๊ะขุดตามตามแจ้ ตามแจ้ คันแท่ไหมขุดตามแจ้คันแท่ไว้นะคะ แต่ละแต่ละแต่ละมองที่คิดว่ามองใดป้าเพิ่นสิบื้นนะคะ อันนี้ก็คือโตง เดี๋ยวข่อยสิพาเบิ่งว่าโตงเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีป้าบ่มีอยู่จ้ะโตงมีอยู่นะคะ อืมเดี๋ยวสิย่ามโตงให้เบิ่ง อันนี้โตงเพิ่นเด้อนี่เด้อโตงของ โตงของหลานเขยเนาะโตงของพ่อนัดเนาะ มีบ่มีหลายบ่ เห็นบ่อนอยู่นะ เห็นบ่อนอยู่จ้ะ เห็นบอนอยู่นะคะ เออ โอ้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ต้องต้องต้องดูว่า อยู่ตรงไหนเนาะแต่ว่าของของลุงชิปนี่ลงหลายอยู่จ้ะทุกคนค่ะ ของลุงชิปนี่สิปลาคอเนาะ ปลาคอหรือว่า ปลาคอหรือว่าปลาช่อนนะคะ เออ อันการลุงชิปก็เอาบรรยากาศ มาฝากมา มามามาให้พี่ให้น้องได้รับชมนะคะ ว่าอ่า วิถีชาวบ้านชีวิตบ้านๆนี่ อ่าป้านาโตงพะกะบอนอยู่จ้ะอ่า เบิ่งติล่ะกกใส่เอียนเนาะ เสียงน้ำเพิ่นกะดังสู้สู้เด้เออนั่นในแบบก็ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยนะคะ แบบว่าลูกทิพย์กะมาย่ามหลุมนี่แหละเออพอพอดีนี่เห็นหลานเห็นหลานเคยมากก็บอกมานบ่พ่อนัดนึกว่าพ่อนัดสิย่ามตอนเนาะพ่อนัดบอกว่า โอ้ยข่อยท่าหลุมดอกย้ายว่าสั่นเนาะเออ ท่าหลุมกะท่าหลุม อัน ลุงทิพย์กะย่ามหลุมแล้วละจ้านี่เด้อย่ามหลุมเนาะ ไป ไปแล้วลุงทิพย์กะสิกลับละเนาะบ่ว่าเพราะว่านายแบบเพิ่นกะ ไปแล้วเพิ่นกะไปไปนำหาหลุมที่เพิ่นขุดนั่นละจ้าอ่าเพิ่นขุดหลุมใดเพิ่นกะ หาหา หาโคนไปไปท่าเนาะหรือต้มนะจ๊ะต้มนี่ก็มุดเอามาจากน้ำห้วยละพี่น้องจ๋า เออ มุดเอามาจากน้ำห้วย อันลุงทิพย์ก็เอามาให้ชมคือว่า วิถีชาวบ้านของเฮานะคะ วิถีชีวิตเนาะภูมิปัญญาแบบบ้านๆเฮานั่นละเออ สมัยก่อนสมัยเก่าก็ยังก็ยังก็ยังใส่ได้เท่าซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเออก็ยังใส่ได้เท่าซุมื้อนี้คือว่า อันภูมิปัญญาชาวบ้านแบบ โบราณเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างนะคะเนาะเออก็ยังได้ ใส่ หาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะยังได้แบบว่า เออเนาะ พอได้กินได้อยากอยู่ได้จ้ะถ้าเฮาขยันเนาะรุ่งทิพย์ก็สิบอกเสมอเลยว่าถ้าเฮาขยัน บ่อึดอยู่อึดกินนะจ๊ะอันนี้ก็คือนี่ หลุมนี่คือว่า รุ่งทิพย์ย่ามไปแล้วนะคะอืมย่ามไปแล้ว อ่า รุ่งทิพย์ก็สิ พายางไปเรื่อยๆแล้วจ้าก็สิแบบว่า เอาบรรยากาศนะคะหน้าเขาเนาะ หน้าเขาหอมมะลินะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ บรรยากาศทงไฮทงหน้าคือเก่าเนาะ ชีวิตบ้านๆคนบ้านๆนี่ละจ้า เบิ่งดูหลุมนี้มีจักโต หลุมนี้ก็มีจักโตเออมีอยู่นะคะอืม นี่ละจ้าเพราะว่าอ่า แบบแบบนี้เนาะเฮาต้องท่า ท่าท่าโคนให้เพิ่นอ่า ให้ให้เพิ่นมื่นแม่จ้าให้เพิ่นมื่นล่ะเพิ่นก็สิได้ลงหลุมเนาะเฮาก็ มามาเอาน้ำหลุมแม่จ้ะเฮาก็มาเอาน้ำหลุมเนาะเพราะว่า นี่แหละคือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านหาอยู่หากินเนาะจ้ะเนาะอืม พอได้กินได้อยู่อยู่จ้า เออ บ่อดดอกถ้าเฮาขยันนะคะบ่ได้น้อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็ได้น้อย เด้อพี่น้องเด้อ อารุ่งทิพย์ก็ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมเด้อสวัสดีค่ะ